สวัสดีครับผมโกจังเจบีครับผม วันนี้ผมมาตลาดน้ำบ้านแพ้ว ผมจะพามาหายายหนึ่งคนที่เลี้ยงหลานเป็นอัมพฤกษ์ก็ผมมาส่งของแล้วมาเจอนะครับ ก็เลย อยากมาสัมภาษณ์เขาว่าเขาเลี้ยงหลานยังไงนะครับ ดูยังไง เพราะว่าหลานก็อายุ น่าจะเยอะอยู่อะประมาณสิบแปดสิบเก้าแต่ว่า ยายแปดสิบกว่าแล้วก็เลี้ยงหลานด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ยายขายขนมครกกับขนมบ้าบินอยู่ในตลาดเนี่ยครับ มาเลยครับ นี่เรามาเจอยายนะครับ ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่น้องอะไรนะครับ
สวัสดีครับชื่อน้องไม้ครับ
น้องไม้ครับผม
อายุยี่สิบเก้าปีครับ
อายุสิบเก้าเดี๋ยว
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าแล้ว
จ้ะ
ประสบประสบอุบัติเหตุตอนปีห้าเก้าครับ
เดี๋ยวก็โอเค เดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว
มาสัมภาษณ์ยายครับ ยายอายุเท่าไหร่
แปดสิบหกครับ
แปดสิบห้าแปดสิบหกเอาแปดสิบห้าแล้วกัน
แปดสิบห้าแปดสิบหกแล้ว ยังวิ่งแข็งแรงอยู่
วิ่งมาแข็งแรง
เดี๋ยวขออนุญาตสัก
ก็เดินได้
ขออนุญาตสักสิบนาทีสัมภาษณ์หน่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
น้องไม้
สวัสดีครับ
นั่งก็ได้นั่งนั่งนั่งไม่ไหว ตอนนี้ยายทำอะไร
ขายนมโคกขายบ้าบิ่นค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
จำเนียนค่ะ
คุณยายจำเนียนนะครับผม ตอนนี้อายุ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแล้วก็น้องไม้อายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเก้าปีหกเดือนครับ
ยี่สิบเก้าปีหกเดือน
ครับ
น้องไม้ น้องไม้คุณยายนั่งก็ได้ นั่ง ต้องทำต้องทำไหมต้องต้อง
มาสั่ง
ยังไม่ต้องแล้วเนาะก็คุณยายขายหนมครกเนาะ
ค่ะ
ขายหนมครกอยู่
ตลาดบ้านแพ้วค่ะ
ตลาดบ้านแพ้วตลาดน้ำครับ
ค่ะตลาดน้ำบ้านแพ้ว
ตลาดบ้านแพ้ว
ตัวแรกเป็นตัวแรกเป็นท่าเรือหลักสองเก้าครับ
ครับผม อะไรนะ
ตัวแรกเป็นท่าเรือหลักสองครับ
ฮะ
ตัวแรกเป็นท่าเรือหลักสองครับ เรือหางยาว
อ๋อขับเรือหางยาว
ตัวแรกตรงนี้เป็นท่าเรือหลักสอง
ตรงนี้เป็นท่าเรือหลักสอง
อ๋อ ตรงนี้เป็นท่าเรือหลักสอง
อ่า
ตลาดบ้านแพ้วนะครับ
ครับ
ผมแล้วตอนนี้คุณยายมีรายได้จากไหนมั่ง
ไม่เดียวก็แค่นี้ค่ะ
ก็ขาย
ทางก็ขายอย่างอย่างนี้
วันหนึ่งได้เยอะไหมยาย
ไม่เยอะ
ต้องลงลงทุนแค่แป้งน้ำมัน
ลงแป้งน้ำมันลงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ครับค่าของ
วัน
ซื้อแป้งซื้ออะไร
ก็เหลือไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
ครับผม โอเค แล้วคุณยายอยากให้ช่วยอะไรมั้งอ่ะ
ปลดหนี้ครับ
ปลดหนี้
ครับ
ครับถ้าปลดหนี้มันอาจจะ
ไม่นี่มีประมาณเท่าไหร่อะ
อยากรู้ละ
มีมีหนี้อยู่เท่าไหร่
ต้องทำได้ครับ
ยายมีหนี้อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ เยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะอยู่ประมาณสองหมื่น
ประมาณ
ประมาณสองหมื่นเนาะ เดี๋ยว
ไม่
วันนี้ผมมาเป็นสะพานบุญให้
อืม
เดี๋ยวผมถ่ายทำรายการนี้เสร็จผมจะส่งงาน ผมจะส่งเคสของยายเนี่ยให้กับรายการหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นรายการสะพานอาชีพ เขาอาจถ้า มันก็จะต้องรอเวลาตามเคสไปเนาะยายว่ารอลำดับลำดับลำดับ
อ๋อค่ะ
การช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้ยายได้รับพิจารณาเขาก็จะมาช่วยเหลือยายยายก็จะได้ปลดหนี้
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยายเลี้ยงหลาน
ตอนนี้
ที่ก็คือน้อง
ทำไปก็กินกันไปอย่างนี้ค่ะ
น้องไม้ แล้วน้องไม้อ่ะพี่อยากรู้ว่าน้องไม้ประสบอุบัติเหตุอะไรครับ
เป็นทางรถครับ
ตกรถ
ตกรถเหรอ
ค่ะ
ครับ
คือยังไงเราเราเราไปตกได้ไงอ่ะ
ตอนใจเพื่อนแล้วเพื่อนเรารถไปสะบัดผมก็ร่วงตรงหัวฟาด
เอาน้ำไปกับเพื่อน
แล้วก็น็อกไปเลยครับ
น็อกไปเลยสลบนานไหมยาย
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
นานค่ะ
ก็คือตอนนี้พ่อแม่ของน้องไม้ก็ไม่ได้อยู่กับเราเนาะ
ก็อยู่ค่ะแม่เขาอยู่
โอ้แม่เขาอยู่
ค่ะ
ติดเตียงมาสามติดเตียงมาสามปีครับเดินไม่ได้เลย ขยับแขนได้ข้างเดียวครับ
ขยับแขนได้แค่ข้างเดียวตอนนี้
มองเห็นคนนั่งอยู่ตรงหัวนอนยังหยิบขึ้นมากินไม่ได้เลยครับ
อืมแล้วได้ไปทำกายภาพบำบัดทำอะไรบ้างไหมไม่ได้ทำเลย
ทำอยู่ทำแล้ว
ทำทำทำ
ทำที่โรงพยาบาล
ทำที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วของเรานะครับ
ตอนแรกนั่งวีลแชร์ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็มาฟื้นฟูครับ
อืม แล้ว น้องไม้มีหมายเลขบัญชีบ้างไหม
อืม
หมายเลขบัญชี อันนี้เดี๋ยวบัตรบัตรบัตรประชาชนที่จะไม่เอาเข้ากล้องนะ
ยายได้เตรียม
ครับ
ก็ สำหรับ ท่านที่อยากช่วยเหลือคุณยายเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เป็นธนาคารของ
เอส ซี บี ครับ
เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์ของเราชื่อบัญชีเป็นของใคร เป็นของน้องนะครับ
ค่ะ
อานันต์ปักสินนะครับ
ค่ะค่ะ
อานันต์ปักน้องอานันต์ปักสินน้องไม้
อ่าชื่อจริงก็อานันต์ปักสิง
ก็ หมายเลขบัญชีนะครับ เก้าหกสองนะครับ สองสามศูนย์หกศูนย์สองสองนะครับ ก็ถ้าใครอยากช่วยเหลือน้องกับยายก็ โอนเข้ามาบัญชีนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องโอนมาเข้าบัญชีผมนะครับผมไม่รับตังค์ผมไม่รับเงินสดโอนเข้ากับ ยายโดยตรงหรือว่าน้องโดยตรงครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นบัญชีน้อง โอเค
นี่ครับ
แล้วตอนนี้ขายได้เยอะไหมตอนนี้
มันไม่เท่าไหร่นะคะตอนนี้
ตั้งแต่มีโรคโรคระบาดนี้แย่เลยครับ
วัน ขายแล้วนะ
อืม
ให้หมดวันก็เหลือร้อยกว่าบาทสองร้อยอย่างเก่ง
อืม
เท่านั้นนะคะพอเย็นนะเราก็จ่ายอะไรอะไรเรียบร้อยนะ
ครับ
ก็เหลือร้อยกว่าบาท
เหลือร้อยกว่าบาทโอ้
ค่ะ วันไหนได้สองร้อยก็ดีใจแล้วมันเหลือนะ
โอ้โห
อ่าแล้วก็เอาสองร้อยนั้นนะมา
ตลาดก็เงียบเนอะตอนนี้เงียบ
เช้าเงียบค่ะเดี๋ยวก็เงียบแล้วค่ะ
เงียบ
ค่ะ
มันไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนเนอะ
ได้ค่ะ
แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยก่อนก่อนจะมีโควิดเนี่ยเราขายได้เยอะไหมยาย
เยอะค่ะ
เยอะ
เยอะ
อืม
มันขายได้ไปจนถึงบ่าย
อืมแต่แต่ตอนนี้
บ่ายสองโมงเดี๋ยวนี้พอเที่ยงปุ๊บก็ไม่มีคนละ
อันนี้เดี๋ยวเหลือกี่ห่อ ขนมครก สองกล่อง บ้าบินหนึ่งกล่อง เดี๋ยวช่วยยายซื้อ ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยยายซื้อไป เอาเงินสดมาปะ
กระเป๋าตังค์เธอไม่ใช่หรอ
ยายอันนี้ที่กล่องเท่าไหร่ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้พักตอกกล่องมา
เอออันนี้ด้วยอุดหนุนยายหน่อยช่วยหลาน
เท่าไหร่
อ๋อได้ค่ะ
เออช่วยหลานเนาะ
นี่ด้วยครับ
กล่องละกล่องละกี่บาท
ช่วยกัน
ยี่สิบอ่ามาก่อนห้ากล่องร้อยหนึ่ง ห้ากล่องร้อยอ่านี่คุณยายครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทค่าของ
ขอบคุณจ้ะ
ครับอันนี้
ส่งไปตาม
เป็นเงินส่วนตัวผมนะครับ สามร้อยผมช่วยยาย
ขอบคุณมากค่ะ คุณอยากไป
ฮะเอาเก็บไว้กินข้าวยาย ผมก็ไม่ได้มีมากหรอกแต่ว่า ผมช่วยคนมาก็เยอะ ผมแต่ว่าผมก็มีน้อยผมก็ให้น้อยผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่ารวยผมไม่ได้อะไรเยอะ แต่ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ให้ยายไว้อย่างน้อยมันก็ยัง
ขอบคุณ ได้หลายมื้อ
กินได้หลายวันนะครับผม
ค่ะใช่
ครับ ก็
ต่อยอดได้อีก
ต่อยอดได้ทำ
<laughs>
ค่ะ
อะไรได้เนอะยายเนอะอาจจะไม่เยอะนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ผมลูกลูกลูกคนกินน้ำเยอะครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
กินวันละสามลิตรครับ
ก็
กินแล้วสุขภาพแข็งแรงครับ
ข้าวเหนียว
ฝาก
เดี๋ยวทำนี่ก่อน
กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องโกจัง
ค่ะ
เจบีนะครับผม
ช่วยกันเนาะ
บอกเขาเนี่ยเขาเป็น
ก็เดี๋ยว
เราไม่เป็น
ครับ
ให้ฝากน้องฝากแชร์ไปนะครับ ก็ใครอยากร่วมทำบุญก็ โอนมาได้นะครับผมสิบยี่สิบครับไม่ต้องมากมายครับแต่ว่า
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ช่วยช่วยกันหลายๆคน
ช่วยๆกันนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
มันต้องช่วยเหลือกันนะแต่ที่ผมมาช่วยยายก็เพราะว่าสงสารยายครับว่า อายุแปดสิบหกนะครับ
อ่า
ผมใช้มือขวามือเดียวมาหาปีแล้วครับ
และน้อง ลูกห้ลานก็ทำอะไรไม่ได้
ข้างขวานี้ก็ได้ห้าปีแล้วครับ
อืม
ข้างนี้ใช้ไม่ได้ครับ
งั้นเดี๋ยว ยายฝากอะไรไหม
ช่วยช่วยกำลังคน
ฝากร้านยายไงคะ
ให้มาให้มาซื้อของซื้อ
ค่ะค่ะ
ร้านยายนะครับมาจาก เข้ามาตลาดน้ำบ้านแพ้วครับ
ค่ะ
เราหาที่จอดได้แล้วเราเดินตรงเข้ามาพอตรงเข้ามาเสร็จเราเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเดินมาก็จะเจอยาย
ค่ะ
ขายขนมครก
หนมครกหนม
ขนมบ้า
อยู่ตรงนี้นะครับ
บ้าบิ่นค่ะ
บิ่น
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
บายครับ ยายสวัสดีกล้องหน่อยเออ
ยายหนีกล้องไง
ยายสวัสดีกล้องสวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับกับที่มาช่วย ยายเป็นสะพานบุญให้ยายก็ดู เอาไปเดี๋ยวเอาไปฝากคนในค่าย แล้วเจอกันเย็นนี้ครับ เจ บี Record บาย